สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สุขสุขคนครับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องครับมาสำรวจราคาควายนะครับวันนี้อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม นะครับเป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ 8 ครับพี่น้องนะครับมกราคม 2565 นะครับต้นปีใหม่ครับพี่น้องราคาควายจะเป็นจังไงแน่ นะครับแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะครับแต่ละห้อยมันจะเปิด ราคาอะไรเป็นไดนะครับเดี๋ยวจะพาเขาไปสอบถามกันนะครับเข้ามาแล้วครับฝากพี่น้องครับกดติดตามพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
พอกันอีกแล้วมื้อนี้เอานะครับเอาตัวเล็กมากมื้อนี้คือต้องเกี่ยงง่ายๆมื้อเก่าแท้มื้อนี้
ครับไป มือ นี่นางงามครับลูกเก่าเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญ
ครับ
จักปีจะเดือนแล้ว
19 เดือนครับ
19 เดือน
ครับ
19 เดือนครับพี่น้องนะครับเป็นลูกสาวของเก้าเจริญนะครับ คลิปที่แล้วนะครับพี่น้องนี่ลูกของเขาดินเนาะ
ครับแต่ก่อนลูกเขาดิน
อันนี้ลูกเก่าเจริญนะครับผมย่างไก่แล้วตัวเดียวกันนะครับ ส่งเดียวกันเลยอันนี้เอกสารครบบ่นี่
เอกสารครบครับ
ใบเกิดชัดเจนเนาะ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะครับความสูงตัวความสูงตัวนี้
ความสูง135ครับ
35เนาะบ่ขาดนะครับพี่น้องนะครับความสูงนี่นะครับยาวๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
เบิ่งทายินทายังเพิ่นหลดนะครับนี่
อ่องสวยครับ
ตามกรรมพันธุ์เลยนะครับคุณ อ่ะมาเบิ่งหน้าตาหน้าเขาวันนี้นะครับเขาขั้นสอนสวยเลยนะครับตาโพดีนะครับตาเตี้ยมแก้มจ้ำนะครับ
ตาแต้ม
ข้ออ่องแตกบัวพร้อมคุณนะไว้บกเผานะครับแข้งขานะครับผมสไตล์ของเก่าเจริญนะครับถุงเท้าขาวสูงๆนะครับพี่น้องนี่ นะครับขวนเกี้ยวนะครับผมเกี้ยวสวยเลยนะครับเกือบตกสวงพอดี นะครับ ถ่ายมากเลยนะครับเบื้องโค่นหางครับพี่น้องวันนี้ครับ นะครับฝ่ามือบาต่ำบักใหญ่เลยครับคนอ้วนเนาะพี่น้องนี่เต็มเลยครับนี่ คนหางนะครับเป็นพัวสวยนะครับ เล็บน้อยจิกดีนะครับ หัวนมนะครับสีชมพูนะครับสวย นะครับโค่นหางจิ้มสวยนะครับเบื้องรอบๆกัน นะครับ ได้ตั้งซื้อบ่
อ่องมีหอดไตข้างครับ
ฮะเต้ละ
<laughs> มีหอดไตข้างครับ
เห็นบ่โอ้
มีหอดไตข้างครับ
เอานะครับเบิ้ง น้องอีหยังน้องได้ตั้งซื้อมันบ่
อันแล้วแต่ผู้เพิ่นสิเอาไปตั้งเอาดอกครับ
เอาเนาะ นะครับนี่ลูกสาวของเก่าเจริญหนาคมดีครับพี่น้องนะครับนี่ หนาคมหนาคมเดี๋ยวจะถามราคานะครับบัดนี้นะครับเบิ้งต้นโตกันก่อนตำหนิสำคัญไม่มีเนาะ
ไม่มีครับตำนี้บ่มี
ไม่มีนะครับ สีออกดอกเหล้าครับพี่น้องนะครับเป็นออกดอกเหล้านะครับ ค่อยหน่อยอยู่นะครับนี่ ค่อยหน่อยอยู่แต่ว่าสูง135แล้วนะครับปีกว่านะครับพอดี นะครับสีอ่องหมดแล้วว่าสีอ่องนะครับเป็นสีอ่องนะครับนี่
ซีอ่องครับ
ก็แต่มาตาเพื่อนนะครับตาสวยดีนะครับตาสวยเลย
ครับ ตาสวยตาคมครับ
หนาคมนะครับขนสองทางมีนะครับครบ นะครับ19 เดือนนะครับกับสูงเลย
ครับขวัญดีผู้ใดได้ไปถือเลขสูงวัด
แม่นบ่โอ้ยถึงรางวัลที่หนึ่งได้ไหมเนาะแม่นบ่ นะครับ น้องเป็นลูกสาวของเก่าเจริญนะครับเอกสารชัดเจนเนาะครับมีนะครับตรวจสอบได้นะครับ
ชัดเจนครับ
ย่างไก่ที่แรกก็นึกว่าตัวก็บ่แม่นนี่พี่น้องตัวใหม่ครับผมนะครับ
ตัวนี้แม่เราสูง144นะครับ
อยู่ของครับบ่
แม่อยู่นับเหมือนเจ้าของเพิ่น
อ๋อ 144ก็ต้องประมาณนั้นละเนาะ 140 ร้อย
ครับ มันให้ลูกงามอะไรเพิ่นบ่แบ่งแม่มัน ครับ
แต่ใจลูกงามกับแบงแต่ลูกเนี่ยเนาะ
ครับ
นะครับข้อซีอ่องครับพี่น้องนะถุงเท้าขาวเนี่ยโอ้งามๆเลยนะครับ พวกเล็บพวกยังก็ถือว่า สวยชัดเจนนะครับเปิดหัวตัวแรกเลยนะครับนี่ นะครับเป็นลูกสาวของเก่าเจริญนะครับ135 19 เดือนนะครับ น้อง ลูกสาวเก่าเจริญนะครับหนาคมๆนี่พี่น้องเท่าไหร่ค่าเพื่อนเอาให้ทำค่าเนี่ย
พอฟังครับเปิดไว้11กับ5,000ครับ
100,000 กับ 5,000
115,000
110,000 กับ 5,000เนาะ
ครับ
115,000ครับพี่น้องนะครับ
เราล่องกันได้คือเก่า
โอ้นะครับเบิ่งเอาพี่น้องครับในคลิปมันก็สีส้มหน่อยๆเนี่ยนะครับบ่หน่อยเลยครับพี่น้องนะครับเบิ่งต้นโตเอา นะครับนี่เบิ่งคนยืนรถคนยืนสูงนะครับคนยืนนะ
175ครับ
นี่คนยืนสิ
<laughs> ผู้จับ
นี่หาเบิ่งน้องเอานะครับเบิ่งไกลๆเอานะครับ ส่งฟรีจากโลนี่
ได้ครับ
มีส่งฟรีจากโล
ส่งได้ครับอันนี้ก็ เดี๋ยวคุยกันครับ
ที่
เรื่องการส่ง
ได้กันอยู่เนาะในการส่งเนาะแต่เขตอีสานมันเท่ากับซื้อว่ามันน่าจะได้อยู่เนาะ
ครับ ครับ
เอาลองพูดคุยกันเบิ่งนะครับนี่ น้องเชื่องนะครับพี่น้องนี่น้องเชื่องนะครับนี่เห็นพวก ไม่กันส่งกันสั้นนี่บ่ตื่นเลยนะครับนี่ก็ถือว่า กับมาพันถือว่าบ่ธรรมดานะครับนี่ บ่ได้มักสายพัฒนานะครับนี่พัฒนามาแล้วครับผมนะครับก็ ครบหอดขวบนะครับขึ้นก็ค่อยทับนะครับพอดีเดียว ครับผู้ใดมักสายใดได้ก็จินตนาการเอานะครับนี่ โอ้หนาคมดีเอานะครับ115,000นะครับผมนี่ก็ลองพูดคุยกันเบิ่งคุยบ้านอย่างคือ
อยู่อำเภอหนองหานครับ
น้องหาน รักควายฟาร์มบ่แม่นบ่โอ้คือจำได้เนาะเนี่ย
แม่นครับ ครับ โอ้ขอบคุณครับจำชื่อได้แล้วว่าเนี่ย
จำได้แล้วนะครับนี่นะครับรักควายฟาร์มนะครับอยู่หนองหาน115,000เอ้าไอ้ขอขอโทษนะ
087ครับ
087ครับ
220
220
8742ครับ
8742เนาะ
ครับ
น้องเองเนาะ
ซื้อรักครับ
น้องรักเนาะรักควาย
ครับ
พี่น้องรักควายฟาร์มนะครับอยู่หนองหานอ่ะ โอเคเอาวันนี้มันมานะครับผมนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับพี่น้องนะครับลูกสาวก้าวเจริญนะครับก็ฝากไว้นำ นะครับ19 เดือนครับ มาดีครับมาดีนะครับโอเคน้องครับผมครับ
ขอบคุณครับ
พี่ตาดีนะครับ
สวัสดีครับผม
เอาไม้ตัวพี่มานี่
เอามาสองคมครับ
สองโคม
ครับผม
เอาโคมแรกกันเลยพี่
เอาคมแรกก่อนครับ
สูงเท่าไหร่อยู่ครับสูง
มัน130หน่อยๆนะครับ
30บวกเนาะ
แม่น
30บวกเกินก็คือกำไรเป็นลูกผู้ลูกแม่พี่
ครับผม ลูกภูครับ
ลูกผู้
ครับผม
โอ้ลำตัวดีนะครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกวะพี่
ครับ ลูกแรก
อ๋อสองใส่ไปนี่ ให้ทองใส่ไป
ท้องเพิ่นกับว่ามันเสื่องเลยเด้อครับ ประมาณ2 เดือนแล้ว
ทับเราเนาะ
ครับประมาณ2 เดือน3 เดือนประมาณนี้แหละครับ
ทับเราประมาณ 2 เดือนก็ รุ่นเรา
รุ่นเอาครับ รุ่นเอา
นะครับ130บวกนะครับลูกเพื่อสาวทองแรกครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นลูกผู้นะครับ วันนี้ลายนะครับคุ้ยนะครับเดี๋ยวนะครับเป็นลูกผู้นะครับ พวกต้นโตนะครับพวกแข้งพวกขานะครับ เรียบดีนะเนาะ
ครับเรียบดีครับ
พวกเรียบพวกเขาดีเนาะนะครับตาเตี้ยมเบิ้ง
ครับ
นะครับพวกขั้นเขาก็ดีนะครับขั้นเขาใหญ่ แต้มแก้มจ้ำนะครับ กล้วยสาวครับพี่น้องนะครับสายพัฒนานะครับสายกล้วยลูกแรกนะครับต้นโตดีเดี๋ยว
ครับค่อยลูกแรก
โอ้เดี๋ยวนะครับเด้อกล้วยลายมันนะครับ เบิ้งไทยกัน นะครับเบิ้งไทยเบิ้งยังกันนะครับ นี่ ครับ หางยาวดีนะครับนุ่ม นะครับ นุ่มครบนะครับ พวกตำนี้สำคัญตรงนี้เนาะไม่มีตัวไหนพี่ตักเขานี่ครบนี่
ผมเปิดไว้55,000ครับ
55,000
ครับผม
โอ้ยพอฟังครับพี่น้องนะครับ 50,000กว่า
ต่อรองได้ครับ
ตัวรองได้อีกนะครับเนี่ย55,000นะครับผมพี่ตัก
ครับ ครับ ส่งฟรี100 โล
ส่งพี่เลยอีก
ครับ
เอานะครับนี่พอดี มักอยู่นะครับลองต่อพูดคุยกันเบิ้งนะครับลูกกับตัวงามนะพี่น้องนี่ครับข้อดีข้อใหญ่ข้อตันดี นะครับ130บวกนะครับนี่อ่างๆเลยนะครับ ควายสาวนะครับสิใหญ่ไปนาอยู่นะครับผม ลูกสองก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ตักเปิดไว้อยู่55,000แล้ว
ครับผมเปิดไป55,000 บาท
55,000 บาทนะครับผมส่งฟรีอีก100 โล
ผมฟรี100โลครับ
นะครับผม สายไปตักส่งฟรีตลอดนะครับ100 โลนะครับ
ครับผม หันว่าถึงใจ 200คุณ
โอ้ โหส่งไปเลย
ครับหันถึงใจ
โอ้ส่งไป เลยคนแก่นชุ่มแพคนทั้งอุ่นเนาะ
ไปที่เขาครับ
ไปกันเนาะเอานะครับ
สารคามก็ไป
55,000นะครับ
101 ก็ไป
ไปเบิดเนาะเอานะครับโบได้มากดิถือว่างามครับพี่น้องครับหางเงาดีอยู่นะครับ
ไปเหมือนครับ
ลำต้นลำตัวดีพี่ตักฝากเบอร์เลยพี่เบอร์โทร
098ครับ
098ครับ
586
586
3700ครับ
3700เนาะ
ครับผม
น้ำความไปตักอยู่
ทบครับครับผม
ทางบ่ออะไรเนาะโอเคใส่คมซองคุณบ่มันบ่
ครับผม
เดี๋ยวจะไล่ไปนะโอเคครับผมมันมาเลยเด้อ
ครับ
มันมานะพี่น้องฝากไว้นั่งครับพี่น้องของพี่ตักนะครับนี่ กล้วยสาวทองแหลกนะครับ55,000นะครับ สายงามๆเลยสายพัฒนานะครับผม พี่ตักทายได้ป่ะดิ ของเพิ่นนั่นบ่ เดี๋ยวทายพี่ตักก่อน เดี๋ยวค่อยสีย่างไปพูดเลยนะ ตัวไหนเนี่ยเขานี่
55
ฮะ
55
55,000เนาะ
ครับ
สูงเลยไอ้
36
ประกันเลยวะ
ประกัน
ประกันเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งเงี้ยขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับมันจอย นะว่าแต่โค้งสร้างคนใดนะครับนี่55,000นะครับเป็นผู้สาว จะ
ท้องว่างท้องว่าง
ว่างๆพี่
ท้องว่าง
ในลูกไม่ตัวแล้วนอนนี่พี่
สองครับ
สองตัวแล้ว
ครับ
นะครับ สองตัวนะครับ55,000นะครับนี่ ของเวตักนะครับเพื่อซองของนะครับ หางยาวนะครับ ตำนี้สำคัญมีใบ พวกตำนงตำนี้พวกขาตกขาตอนหางดอกมีบ่
ฮะ บอครับบอ
บ่มีเนาะนะครับ55,000 นะครับ136นี่นะครับ
ครับ
โอ้ยเพิ่นเต็มมาเนาะ
แม่นครับ
เต็มดีเนาะหรือจะ
ขาดน้ำเลี้ยงครับ
นั่นดิขาดน้ำเลี้ยงนะครับนี่เอานะครับ เพิ่นก็เปิดเพลงยังน้อยครับพี่น้องนะครับนี่ เรื่องโครงสร้างก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
สีกลูกนมมันก็ยังไข่อยู่
เห็นบ่ พี่ตัก55,000เนาะ
ครับ 55,000
55,000นะครับนี่ พี่ตักน้องฝากเบอร์นะขอโทษนะ
0844
0844
199203
1199203เนาะ
ครับ
นะครับของเมตักนะครับค่อยทองหว่างพี่น้อง55,000นะครับผมเอาไปตักโอเคผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ให้น้องย่างก่อนมัน เดี๋ยว พี่ ถามราคาได้ป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้พ่อผมจำ โอเคพ่อเอาตัวนี้มาเนี่ยพ่อมานี่
เอามาสองตัวครับ
สองตัวเป็นแม่สาว
ครับ เป็นแม่สาว
แม่สาวสองตัว
ครับ
เดี๋ยวให้ผมพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ นะครับสองตัวนะครับต้นตัวดีนะครับ อายุอะไร
ตัวนี้13
แล้วเนี่ย
เดือนกว่าครับ
ปีกว่าเนาะ
ปีเดือนกว่า
ปีเดือนกว่าอู้ลูกเว้ยแล้วพ่อนี่
ลูกของขวัญมงคล
ขวัญมงคล
คมโตครับ
เพิ่นเป็นไซเนาะขวัญมงคลนี่พ่อ
ครับ
โอ้ขวัญมงคลดิ
ครับ
โอ้ถ่ายไหม
ทายาทบิ๊ก
ทายาทบิ๊กบ่อ๋อนะครับนี่ ส่วนพี่น้องเบิ่ง
สายอุทัย
ไทยอุทัยนะครับเบิ่งเล็บหน่อยนะครับ ฝุ่นไม่ต้องเดียวนะครับพวกโค่นหอโค่นหางนี่ ปีกับเดือนกว่าๆเดือนหน่อยๆนะครับนี่โค่นหางไง
ครับ
โอ้นะครับเนื้อหนังดีนะครับ คนเกี่ยวสวยเลยนะครับ เบื้องหน้าเขาวันนี้นะครับ โอ้หัวหนุกดีนะครับเขาขั้นสอนสวยเลย นะครับคุณเรื่องบักเผานะครับ ตัวแรกให้พี่น้องนี่นะครับ เกียงๆเลยนะครับ ผมปีหน่อยๆนะครับ สูงเท่าไหร่พอตอนนี้พ่อ
โอ้บริวัติจะเทียมมันกล้วยอยู่ขอก
เม่นบ่ 130กว่ามั้ง 30ได้บ่
ครับ มันสิได้อยู่ดอก
มัน130บวกแล้วไปเอา
ครับ
30บวกนะครับตัวไหนพอค่ามันตัวนี้
คามันเปิดไว้12ครับ
120,000เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ตัวรองไหนพี่น้องนี่นะครับ130กว่าแล้ว นะครับขนมงคลว่าซั่นพี่น้องนะครับเป็นสายบีกุไทยว่าซั่น
ครับ
นะครับนี่ นะเขาสวยๆเลยนะครับนี่ ผู้ใดมักนะครับตัวซองเลยพ่อนี่
ตัวสองยกมงคลครับ
เป็นลูกของยกมงคลเนาะ
ครับ ได้ 11 เดือนกว่าแล้วครับนี่
ความสูง 11เดือนกว่า ประมาณ28 29นะครับไล่ๆกันนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ แต่ว่าลำตัว ยาวดีวะเนาะ
ครับลำตัวยาวดี
ตัวยาวดี ตัวยาวดีนะครับ แต่ว่าหางเป็นโอ้คือยาวครับ
ครับ
หางนะครับเป็นหางยาวเลย นะครับ หางยาวเลยนะครับนี่จะตกดินเลยนะครับนี่พวกไทยพวกยังนี่ อัดจักหน่อยเอาเนาะอัดให้มันเต็มจักหน่อยนี่ทำไม
ครับ ให้มันเต็มจักน้อยนี่ดีพอด
โอ้ยยาวโอ้ยลำตัวยาวครับตัวนี้ นะครับ
เดี๋ยว
ลำตัวยาวๆเลยนะครับสาวน้อย11 เดือนนะครับประมาณ11 เดือนนะครับโอ้แต่พอมันเดยาวเนาะ
ครับ
เดยาว แม่เพิ่นนั่นยาวไปพอเนาะพูดนะ
ครับ
พูดหางไหม เขาเรียกว่าค่าเพิ่นว่า
ขามันบ่แพงครับ70,000ครับ
70,000
เปิดไว้70,000ครับ
หน้าพัฒนาครับพี่น้องนะครับดิ หน้าเพิ่นก็หน้าสวยเลยนะหน้าสวยหน้าหวานดี ลำตัวแต่ว่าเรามักแต่ลำตัวแต่เพิ่นยาวแห้งนะครับ
ครับ
คุณนะครับกล้วยหน่อยแต่ลำตัวยาวแล้ว แข้งขาเล็บพวกนี้ก็ เนี่ยครับ ดินดีนะครับถ่ายเงาถ่ายม้วนดีคนหางไงหางเงาเอานะครับไม่จะ ใครๆนะครับเปิดไป70,000นะพ่อนะครับ พ่อลูกขอเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร
098
098ครับพ่อ
413
413
1579
1579พ่อเองเนาะ
พ่อน้อยครับ
พ่อในวันยังมั้ง
ซ้ำสูงครับ
ซ้ำสูงบุญนี่เนาะ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะ
ครับ
อันนี้ นะครับ ของพ่อหน่อยนะครับ 70,000กับ120,000 นะครับอันนี้ของคุ้มทรัพย์พี่พลอยบอก
ครับ ของขวัญมงคลครับ
คนนะครับนี่
ขวัญมงคลครับ
โอ้หนาดีนะครับนี่
ครับ
หนาดีหนาดีหนาดี นะครับเพื่อนหน่อยสองตัวนี้นะครับ โอ้อะโทรหาพ่อเบิ่งนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปให้พี่น้องเด้อนะครับผมนี่ พอมีส่งฟรีวะ
ส่งฟรีครับส่งฟรีครับ
จากโลบ่
100 โลส่งฟรีครับ
100 โลส่งฟรีเนาะ
ครับ
นะครับนะครับส่งฟรี100 โลเอาโอเคพอครับผม
ครับ
มันบอลมานครับ
ไปครับ
ใช่ละ พระเจ้าคือไปให้มึงมาเด้อ เฮ้ยนี่วะ โอ้ปันนี้ <laughs> อันนี้เท่าไรไม่ได้ครบสูง
ความสูง139ครับ
139เนาะที่ว่ามาสองควบเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
นะครับ139เลยวะ
ครับผม
ป๊าตัวมันคืออ่างขวดอ่างขวดเลย
ประกัน 38
38เนาะประกัน38นะครับ ได้รู้ไว้ตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกมาตัวที่3 ในท้องครับ
ตัวที่ ประกันบ่ได้ห้องนี่
ประกันครับ
จะเดือนแล้ว
7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าซื้อ2ได้3มันนี่
แม่นครับ ในท้องเป็นของเพชรแชมป์ ตัวนอกเป็นสร้างอุดรครับมีใบมีหลอด
อันนี้สร้างมาไอ้พวกนี้ อันนี้ตัวลูกเนาะ
แม่นครับตัวนอกครับ
นี่ตัวนี้นะครับพี่น้องเป็นของช้างอุดรนี่ครับลูกช้างอุดร
9 เดือนกว่าครับ
9 เดือนกว่า
ครับ
ผู้9 เดือนกว่าพี่น้องเบิ่ง9 เดือนกว่าดูดินะครับ โอ้แข้งขาเบิ่นนะครับนี่ ลูกช้างอุดรว่าซั่นนะครับนี่ นะครับขนหนาครับนางนาดีนะครับนี่เขาเปิดเลย
ในท้องเพชรแชมป์ม่าน7 เดือนกว่าครับ
เดี๋ยววันนี้
ประกัน
ในท้องจะเป็นของ เพชรแชมป์นะครับ
ครับเพชรแชมป์ครับ
7 เดือนกว่า
ครับ7 เดือน
อันนี้ประกันได้เนาะ
ประกันครับ
นะครับ ของเพชรแชมป์นะครับของประเสริฐนะครับนี่ มันต้องขมิ้นนะครับพี่น้องนี่ขมิ้นบ่อโคตรนี่แหละนะครับนี่7 เดือนเนาะ
ครับผม
7 เดือน เท่าไรครบนี่ซื้อ2ได้3นี่
เปิดไป115,000ครับ 115,000 บาท
115,000
ครับผม
นะครับลูกภูครับพี่น้องลูกสร้างอุดร นะครับประกันท้องอีก7 เดือนนะครับผู้ใดมักสายงาน
ครับ ซื้อ2 ใน3เลยครับ
นะครับ ซื้อ2ได้3นะครับประกันท้อง
ประกันทอง
เอกสารครบ
ครับ
นะครับในท้อง7 เดือนเศร้าเดือนเรียบร้อยนะครับท้องนะครับประกันท้อง
ครับ ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลนะครับ138นะครับประกันไว้นะครับนี่แต่ว่าข้วยนี่หนานะครับนี่
ครับ ครับ
หนาตึบเลยนะครับนี่ หนาๆงามๆเลยเป็นตาขนาดมันเนี่ย นะครับ115,000 ส่งฟรีอีก100
ครับผม
โล
ส่งฟรี100 โล
ซื้อ 2ได้3ครับพี่น้องนี่นะครับ แต่ว่าลูกคนนี้หนาแห้งนะครับนี่หนาตึบเลยนะครับ เอาไปเป็นพอคุ้มฟูงก็ได้นะครับนี่
ครับผม
คนตัวใหญ่ดีแต่ว่าในท้องนี่ท้อง7 เดือนแล้วนะครับอีกว่ากี่เดือนก็กินน่อง
ลูกนอก9 เดือนกว่า
โอ้
ในท้อง7 เดือนกว่า
แสดงว่าลูกต่อลูกตัวนี้ลูกต่อลูกต่อเนาะ
แมนครับผม2 เดือน2
ลูกต่อเลย
เดือนเสื่องครับ
2 เดือนเสื่องเนาะ
2 เดือนกว่าส้ม
ประมาณนี้อันนี้9 เดือนก็ถือโอ้
ครับ
ตัวบางไงนะครับ9 เดือนนี่ นะครับไทยยกสูงอยู่อ่ะโอเคไปทักฝากเบอร์จักรนะพี่
098ครับ
098ครับ
586
586
3700ครับ
3700ครับพี่น้องครับไม่ดีเอามา2โคมนะครับ โคมแรกเมื่อกี้หางมันหาเนาะที่เราลงกันเมื่อกี้นะครับ
ครับผมครบแรก 55,000
อยู่คนละหม่องนะครับตอกรักไว้นะครับพี่ตักก็มาจับเสือกให้นะครับ115,000ครับพี่น้องหนารุ่นครับผมนี่นะครับโคมนี้
ครับผม ต่อรองไหมครับ
ตกลงได้อีกนะครับ หากสนใจโอเคพี่ขอบคุณครับผมนะครับ
ครับผม
โอ้ยบาง ปีต้นปีที่แล้วเนาะ ไม่อยากให้รถเซ็นใส่นี่นะ แม่นบ่เอามาแบงสู่ต่อไปครับผม นะครับ เดี๋ยว หางยางหลอกกันครับพี่น้องนะครับ เพื่อตัวนี้ก็งามอยู่นะนี่คุยราคากันอยู่นะครับ ถามราคาได้บ่ละพ่อนี่ จะบาทละพ่อนี่
95ครับ
95,000เป็นลูกไม่ได้พ่อ
ลูกร้านเบิ่มนะครับ
ลูกหลานเบิ่มเอาต้นโตดีตัวละ จักเดือนจักปีแล้วพ่อ
2 ปีเขาครับ
2 ปี2 ปีเขา อ๋อ
น้ำมาเลี้ยวออกนี่ละ
นี่นะครับนี่2 ปีกว่าสูงเท่าไหร่ละพ่อความสูงมันน่ะ
137นี่แหละครับ
ประกันบ่
ครับ
เอาประกันเท่าไหร่ประกันความสูงมันน่ะ
137
37ประกันเลยเนาะ
ครับ
2 ปี
2 ปี
2 ปีเป๊ะบ่2 ปีไป
ครับ
2 ปีเป๊ะเลย
ครับ
โอ้นะครับนี่เป็นร้านเบิ่มพี่น้องนี่ นะครับลำตัวยาวๆพอจับข้อเฉิดจังไหนนะ นี่ครับ นี่ครับนี่ ตัวงามๆเลยนะครับ2 ปีว่าซั่นนะครับเป็น ร้านเบิ่มบ่ที่ไหนก็ร้านเบิ่มที่โอ้พ่อเป็นผู้ใดพ่อเป็นผู้ใด
ครับร้านเบิ่ม ฮะ พอไง
พ่อจำคุณจักพ่อบ่
บอครับ
ผมรู้เนาะแต่เพิ่นว่ามาซั่นเนาะ
ครับ
นะครับเบิ่งหน้าตาเอาพี่น้องนี่ นะครับเบิ่งต้นนี่ครับ ตาเตรียมใหญ่เลยนะครับนี่เขาเปิดสวย นะครับเบิ่งคุณ นะครับข้อ1 เซน2 เซนนะครับตรงเท้าขาวกำไรหนาหลังเลยนะครับเนื้อหนังดีนะครับเออบักพร้าวใหญ่ข้อแตกโบพร้อมนะครับนี่ เอาเบิ่งแค่หลังบัดนี้นะครับ ว่า แค่หลังนะครับนี่ เบิ่งท้ายครับบัดนี้นะครับท้ายมากนะครับผมนะครับ หางยาวนะครับเลยนะครับ นมครบแล้วเนาะ
ครับ
พวกนมพวกยังครบนะครับเนาะ
ครับ
ตำนี้สำคัญบ่มีนะครับเนาะ ตำนี้สำคัญบ่มีครับพี่น้องนะครับ137นะพ่อเนาะประกันเนาะ95,000ดิ
ครับ เอามือหาครับ
โอ้นะครับราคากับพ่อต่อครับพี่น้องเอา นะครับอีกจะ5 6 7 เดือนนะครับก็ผสมได้แล้ว นะครับนี่งามๆเลยนะครับลำตัวยาวๆนะครับคนยังคือโผดคือโผดเดี๋ยวเกี่ยวไว้พุ่นนะ โอ้นะครับเอานะครับผมอีพ่ออยู่บ้านไหนครับนี่
ผลดี ใช้บ้านครับ
อยู่ใช่บ้าน
ครับ
มีเบอร์โทรบ่
096
อ๋อ096
023
023
2210
2210เนาะพ่ออีหยังครับ
เน่งครับ
พ่อพี่เนียงเนาะอ๋อพี่เนียงเดี๋ยวผมต่อตัวพุ่นเลย พี่เนียงอันนี้ จังไหนเนี่ยพี่คือโพดคือโพดเลยนี่
142บวกครับ
142บวก
แม่นสายดาวเหนือครับท้องเด่นไชยวานในท้อง
แม่เป็นสายดาวเหนือ ทองเด่นใช้บ้านเนาะ142บวกท้องแรกไปท้องแรกท้องสองแล้วมั้ง โอ
ลูกแรกลูกตัว้แม่ครับ ลูกเด่นไชยวานเพื่อน
โหดโหดให้ดอก142เลยนี่ สองที่สองนะครับนี่ ว่าจะ804แตก140หายแล้วพี่เนี่ยคิดว่า
42บวกครับ ผมบ่ได้วัดผมกะเอา
บอสคันเล่นได้มันใหญ่เป็นหนาเลยบ่นี่
ไปครับ
143 4 4 5หนาได้เนาะ
ครับคนลายเต็มถ้วยครับ
มันหนาเนาะเนาะมันหนามันยาวอยู่นะครับกล้วยยังสดอยู่
ครับ
นะครับกล้วยยังสดอยู่ของพี่นี่
ถ้วยลูกแรก ลูกสองในท้อง
อันนี้ทองเด่นใช้วันจะเดือนอะไร
สมเดือนมิถุนาครับ
ตุลากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เฮ้ยจะ6 เดือนแล้วบ่
ครับผม
เขา 6เดือนแล้วครับ
ตอน6 เดือนเนาะ
ครับ
ประกันได้บ่นี่
ประกันได้เหรอครับ
ประกันเนาะประกันของนี่ครับ
ซื้อลูกขึ้นครับ
ซื้อลูกขึ้นบ่นะครับนี่ นะครับเป็นสาวทองที่สองนะครับพี่ดองนี่นะครับ คนเหนือเพิ่นยังสดอยู่นะครับเจ้าเด่นชัยวานนะครับผมอยู่6 เดือนนะครับ นี่นะครับ ของอุดรนะครับประกันทองพร้อมโอ้ยาวนะครับพี่น้องลำตัวยาวนะครับก็เลยเป็นค่าราคาเพิ่น
165,000
165,000นะพี่น้องโอ้นะครับเบิ่ง เพื่อใส่นี่นายแบบนี้นี่ก็ค่อนข้างจะหายากแล้วพี่น้องนะครับ พอดีฟาร์มยังไงเขาเจ้าเก็บเบิดได้เนาะเขาเจ้าเก็บเบิดนะครับนี่
ครับผม
พอดีเบิ่งคลิปอยู่นะครับสนอกสนใจก็โทรสอบถามพี่หนิงได้นะครับ โอ้ยพอเป็นสั่งนะครับพี่น้อง <laughs> ง่ายไรนะครับ นะครับ มันเป็นสั่งนะครับ อ่ะพี่ นะครับ165,000เนาะเพื่ออยู่ใช่บ้านนะครับพี่ข้อเบอร์อีกรอบนะครับเบอร์โทร
ครับ 096
096
023
023
2210
2210เนาะนะครับเพื่ออยู่พี่เหน่งใช้บ้านนะครับนี่เอาแดดกำลังออกครับพี่น้องนะครับมาส่งกระสอบมันหมอกหลายนะครับไม่เห็น นะครับนี่ โอ้นะครับขนาดลูกสองซ้ำนี่นะครับยังสดๆเลย อ่ะฝากไว้นำนะครับของพี่
ได้11 เดือนแล้วครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านบอกโอ้11 เดือน
ลูกตัวเมีย
แสดงว่าออกนมไปพี่
ออกแล้วครับ
ออกแล้วเนาะ
แยกมาเลย
แสดงว่าใครเบิ้งแม่ไปเบิ้งลูกก็ได้
เบิ้งได้
อ๋อแสดงว่าอยู่ฟาร์มเดียวกัน
มันไล่ได้เด้กล้วยอยู่ มันไล่ได้ทุกตัวนะครับ
โอเคไอ้เอานะครับ
ครับครับครับ
ผู้ใดอยากเห็นแม่แล้วนะครับอยากเบิ่งการใจลูกเพิ่นไปเบิ่งของพี่เนียงได้เลยนะครับเนี่ย160,000นะครับ142เอาแค่ของครับผม
เข้าสิบกว่าแล้วครับ ครับ ฮะ
เอ้า ไม่ยังอีพ่อตัวนี้ ไม่พ่อไม่ลูก
ครับ
ว้ยนะครับบอกจนเบิดแล้วพี่หนึ่งยังไม่ได้บอกอยู่บ่ไปยังเอานี่นะครับผมบอกก็ได้นะครับแสน ได้ครับพี่นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับพี่น้องนะครับ ของพี่หนึ่งนะครับ งามๆเลยนะครับ เนาะยางมันตั้งไต่ด้วยเป็นไงบ่ได้มาจากเทียทั้งนี้ เป็นไงแล้วพ่อได้ไป อ๋องามจัดเลยเนาะ
เอองามนั่นแหละ
โอ้กันตึกกัน
70,000มันบ่ขายมันจะ90,000หั่นน่ะ
โอ้มันตะกี้บ่ได้แล้วตะกี้เป็นแสนบวกหมดเลยดิ
แสนกว่าพุ่นล่ะขายไว้เนี่ยจะซื้อบ่ได้บ่จะซื้อ
แม่นแสนกว่า เนี่ย คันใส่นี่แสนกว่าเบิดนี่
นั่นแหละ
130,000 140,000 150,000หมดแล้วเนี่ย
เพิ่นจะ 90,000หั่นน่ะ
เอาต่อไหม
ฮะ
คือบ่ต่อเอา
ต่ออยู่ให้สูงสุด70,000จะเอาซั่นเนาะเพิ่นบ่ให้
โอ้ย 70,000ก็ไปแล้วคุยใส่นี่
ฮะ
70,000ใส่นี่บ่ได้
เนี่ย
ใส่นี่บ่ได้ พอมันก็กล้วยมันกล้วยแสนนี่นะบ่ นี่นะ
เอาอยู่70,000ซื้ออยู่เลย
70,000ก็โอ้ยก็คูบปั๊บเลยเนาะ มันงามมันงามอยู่
ราคาแสนกว่าอยู่เล่น
แม่นกล้วยแสนกว่าตะกี้ตะกี้นะตะกี้ตะกี้ตะกี้ ตะกี้
ที่มันขายง่ายเด้อน่ะบ่ต่อเด้อน่ะ
บ่ยบ่ตัวเลยเอาขึ้นรถเลยเหรอ
ครับเลย
จูงขึ้นรถเลยเหรอ
ต่อกันอยู่ดังโคตรดีโอ้ยมันซื้อโคตรเลย
เอาคือใส่ตัวเดียว142มันจะ200,000กว่าจะเขียนให้มั้ง คือมัน
ค่าควายกี่ได้ คนหนำนี่ขาด50,000ได้เลยนะซื้อแสนนึง
ไปหัว ลูกยางก่อน นะครับ นะพี่น้องนี่ก็ นี่เป็นน่าสนใจนะครับเนี่ยตอนนี้ก็มื่นนะครับนี่ก็ลองพูดคุยกันเบิ้ง นะครับนี่ลองพูดคุยกันเบิ้งนะครับ ก็มื่นว่าสั่นนะครับ ต่อกันอยู่นะครับเดี๋ยวยางมาทางปลาไปก่อน นะครับ แม่สวัสดีครับขายแล้วครับแม่สวัสดีครับปีใหม่ครับ
ขาย ลาเอ้ยทายให้แม่ไปฮอดกันแม่ก็ได้ขายเลย
โอ้แม่ของครับโอ้ของครับ
จะไปฮอดกันอยู่นี่แต่ก็บ่ได้ขายไปตลาดก็บ่ได้ขายไปฮอดบ้านลาทายอยู่นี่ไปฮอดบ้านได้ขายเลย
โอ้มัน
บ่ต่อจักบาทบ่รุดจักบาทพร้อม
ไม่คือมัน
แล้วก็ได้ขายเพื่อนน่ะต่ออีกตัวนึงได้90,000มื้อนั้น้
โอ คือมันเนาะ
เออ ไอเห็นถ่ายรูปแล้วพ่อก็เลยบ่ย่างเข้าไปหาซะเด้อ
โอเคแม่ขอบคุณครับผมสวัสดีปีใหม่ไปเลยครับผม
เออลูกหลานมันๆขอบใจเลยล่ะแต่ว่าได้ขายแต่น้ำตูดดู
นะครับผม เป็นยังบ่
มาสิ้นมันถือกันเด้ตั้ม
แม่นบ่
ทายอยู่นี่ปุ๊บไปฮอดบ้านแม่ได้ขายรถทุกเที่ยวพร้อม
แม่น
ทุกเที่ยวพร้อมเด้
เอาก็เป็นยังสั่น
เออแปลกบ่เออ
เอามันน้ำกัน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 ครับผมครับผมครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผมครับผม
ขาดขอบใจเด้อลูกเด้อขอบใจขอบใจ พ่อว่าสิย่างไปเห็นถ่ายรูปอยู่
ครับผม โอ้นะครับ เดี๋ยวกำลังนั่นอยู่ อันนี้น้องไทยแล้ว อันนี้อาจจะไทยแล้วมั้งนี่ตัวนี้ อ๋อคือหายแต่บัดเดียวเดี๋ยว ย่างไปนะคุณก่อนนะครับ ให้ก็สิเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็เปิดเพลงแห้งจักหน่อยนะครับ ควายน้อยควายน้อย ควายน้อยเนาะ อ่ะนะครับพี่น้องก็สิ ประมาณนี้นะครับก็สิ เพิ่นก็สิ อยากบางๆลงแล้วนะครับก็พี่น้องก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะครับ เสียงเพลงเสียงดังเนี่ยก็รบกวนพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยนำนะครับผมพอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเนี่ย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ